เข้าใจไหม ไปตัดคำมันไม่ครบบริบูรณ์ ไปเพิ่มมันคำเกินไปเนี่ย เนี่ยช่วยแล้วกันลองตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ รอยของพระพุทธบาทอย่าเคยไปเพิ่ม จริงไหมนายยอดทอง คำว่ารอยนี่ รอยไปเพิ่มเพื่อ รอยช้างก็ต้องเท่าช้าง จริงไหมยอดทอง ครับ รอยรถก็ต้องเท่ารถ รอยพระพุทธบาทก็ต้องเท่าพระพุทธองค์ ไม่ใช่เราไปเพิ่ม เพิ่มไม่ได้ ครับ ก็ดีเลยครับท่านอาจารย์นั่นเนี่ย ผมถือว่าปานนั้นเนี่ย คือการที่มานี่ครับ ผมบายใจนี่อยู่ที่เด่นน้อง แล้วน้องพรือ ลืมมัน ทีนี้มันในตอนมันไม่ใช่รู้เรื่องการเข้าขาพระสงฆ์ สวดบทไม่จำสวดเป็น ถ้ามึงสวดเป็นกูถามแน่ที่คำพระคำไหนหนักแต่เพื่อน มาไม่ นะโมเนี่ยหนักกว่าเพื่อน มึงรู้พรือ กูเห็นเขาหามมากันแล้ว กูไปงานศพก็มึงรู้พรือว่าเขาหามนะโมมา กูไปวันก่อนเห็นพระว่า ญาติโยมมาตั้งนะโมตรงนี้ปลอมๆ กัน กันไม่หาม กันไม่ตั้ง กันไม่หามมันเลยตั้งลงใส่ แสดงว่าหามมาแล้ว แข็งเป พุทธัง สรณัง คัจฉามิ แปลว่าพรือ มนุษย์เรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งครับ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ อะลูก มนุษย์เรามีธัมมังเป็นที่พึ่งไง พึ่งไสอะ แทนแมงดาเลย ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ คือมนุษย์เรามีคำสอนของพระพุทธองค์เป็นหลักปฏิบัติ ธัมมังคือธรรมะ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธองค์ และสังฆังนะลูก สังฆัง สรณัง คัจฉามิ มนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง พึ่งไส พึ่งเขานี่ หนุกนี่คนจนเรา คนรวยๆ ได้ไปต่างประเทศ ได้ขี่เรือบินได้หนุก คนจนเรานอนเขาไก่ เขาสังฆังหนุกกว่าเพื่อน ให้ดีกันเดโกน อย่าผมยุงปลายไก่ตึง แล้วว่าโซดาคูด มันร้อยตีนเกลียวกันเลยกว่าไป แล้วถึงวัดอาจารย์สมบูรณ์ไหมครับ สมบูรณ์แบบลูก แม่ชียังกี่องค์อะ แม่ชีสอง เณรเก้า พระ 27 ยังส้วมกี่ห้องครับ ส้วมห้าห้อง ผมหลาบแล้วไปส้วมวัดก็ล็อกแจ อย่าล็อกอาจารย์เด้อ ส้วมวัด นี่เรามาวัดสำนักใหม่นี่ผมยอมรับเลย ส้วมเปิดต้อนรับเต็มที่ โตกำลังวัดเลยล็อกแจไม่รู้ใครลักไอ้เลย กูไม่ใช่วันนี้กูไม่เคยคิดไปลักขี้พระนะ กูไม่ต้องล็อกแจส้วมวัด กูไม่ลักของเขาไหม มาวัดสำนักใหม่นี่เปิดบริการเต็มที่ ใครขี้ได้ขี้เอากัน แต่ยังอยากขี้ในลานวัด คือขี้ในลานวัดชัวร์ ต้องขี้ส้วมกัน กูไปนู่นส้วมเจ็ดห้อง ล็อกแจเหลือห้องเดียว พอเข้าถึงขี้ พอยกขันราดน้ำ ขันลอยไปห้องอื่นได้แล้ว ตั้งงานเลย กูไม่ได้ 13 นาฬิกาเลย ไม่ได้ 13 นาฬิกาพรือ ไม่บ่ายโมงไง อ๋อ จริง เนี่ยลำบากเนี่ย วัดไหนที่ไม่ส้วมนะ นี่ผมไม่ใช่แหลงบาดดวกนะ พ่อแม่พี่น้องญาติ อย่าคิดว่าเสียเวลา ท่านอาจารย์ก็เหมือนกัน เล่าให้ฟังเลย วันก่อนไปจังหวัดไอ้ได้ ชัยภูมิ แค่น้อย ภาคอีสานนะ ไปชัยภูมิ เอาแวะไปชัยภูมิ พอไปถึงก็พระนั้น วัดนั้นยังส้วมอยู่ห้องเดียวทิ้งเลย ห้องเดียว พระ 29 เณร 7 แม่ชี 6 พอกลางดึกแม่ชีพาเตียนปืน ซอยไปเข้าส้วมเลย พอแม่ชีนั่งสักพักเดียว เจ้าอาวาสมา ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำวะ แม่ชีว่า ข้อย ยังบ่แล้วติ ยังบ่สุด ยังไม่เสร็จเลย พระเจ้าอาวาสว่า อย่าดุนดื้อ เฮ้ย อย่าดุน อย่าเจ้เด้อ อย่านานนี่ อย่าดุนดื้อ แม่ชีว่า โอ้ บ่ดุนดอก แต่ว่ามันเจ็บท้องหลายนี่ บ่รู้เป็นจังใด เป็นลมบ่ บ่เป็นลม ออกมาเป็นก้อนเด้อ อ้าว บ่เดี๋ยวเจิงดินมาแล้ว เจ้าอาวาสไปน้อย เจ้าอาวาสนั่งเฝ้าอยู่ แช่ ชัด เฮ้ย โอ้ ตัวเนี้ยติดเข้าไปในรูปเสียง ก็ใต้วีซีดีรู้ไหม มาเดี๋ยวเอาตัวเดียว เสียงดังเข้าไปในวีซีดี แกมันเอามั่งเลย เอาไหม กูกี่การดังแกงกับมา เอา ลาว แม่ม แม่มึงอะไร ฮะ ทำส่วนมาได้แม่เดียวนะ ลาวต่อไปโต ถึงทีนี้ แม่ชีเข้าไปขี้อยู่ในส้วมแล้วเดี๋ยว ไอ้โตก็มาลองมากองมัน